เฮ้ยนี่ทุกคน อันนี้เป็น Redmi Note 8 นะ เดี๋ยวดูด้านหลังนี่นะฮะ Redmi Note 8 จริงๆนะครับผม มันมี frame rate ให้ปรับนะผม 90 กับ 60 นะครับ เป็นตามจริงอย่างที่ Subscriber ผมแนะนำมาจริงๆนะครับผม ROM ตัวนี้เนี่ยมีให้ปรับ frame rate จริงๆนะครับ แต่ความจริงมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปนะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไมค์ช็อต
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YuZa57 กันด้วยนะครับผม ก็ในคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมอธิบายเกี่ยวกับการเพิ่ม frame rate หน้าจอนะฮะ ก็มีหลายคนนะครับผมที่สนใจเกี่ยวกับ ROM ที่ผมได้พูดถึงไปนะครับผมใน Redmi Note 8 ตัวนี้นะฮะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลงให้ดูกันนะครับผมว่า ROM ตัวนี้เนี่ยมันมีฟีเจอร์อะไรบ้างแล้วก็แตกต่างจาก MIUI ปกติอย่างไรนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไปดูกันนะครับ ไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Desktop PC ของผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดาวน์โหลดตัวของ ROM ของ Redmi Note 8 มาก่อนนะฮะ โดยการเข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมก็เปิด a new tab เลยนะฮะ เดี๋ยวก็จะสอนโหลดไปในตัวด้วยนะครับผมว่าเว็บไซต์เนี่ยมันโหลดยังไงนะครับผมเมื่อเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ให้เข้ามาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกไปในส่วนของ Razer ED ตัวนี้นะฮะ ที่เป็น 21.1.27 นี่นะครับผมของ JINKGO เนี่ยครับผมก็คือ Jinko นะ แต่เจ้า ROM ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น Android 10 นะครับผม คือผมก็ไม่ได้ดูด้วยอ่ะตอนที่ผมได้ติดตั้งไปรอบที่แล้วนะฮะ ก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม โอเค กดดาวน์โหลดไปนะฮะ ประมาณนี้ โอเคครับ ตอนนี้ไฟล์ก็ได้ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็คือการต่อ USB เข้ากับมือถือของ Redmi Note 8 เรานะครับผม เพื่อทำการถ่ายโอนไฟล์เข้ามานะฮะ ตัวนี้ก็อนุญาตให้เป็นการเชื่อมต่อแบบ USB นะครับผม แล้วกดวางได้เลยนะฮะ โอเค ตรงนี้แค่รอนะครับผม รอให้มันทำการย้ายไฟล์เสร็จก็พอนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ไฟล์ก็ได้ย้ายลงไปใน Memory Card ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการติดตั้งตัวของ ROM ตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะล้างเครื่องมือถือตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวขอเข้าตัวของ Orange Fox ก่อนนะฮะ ก็กด Reboot ไปนะครับผม Reboot เสร็จกดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้นะฮะ โอเค ก็เข้าสู่หน้า Orange Fox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผม ก็อย่างที่เห็นนะครับผมตอนนี้หน่วยความจำเครื่องผมมันบั๊กนะฮะผมแบบบั๊กขั้นแบบสุดๆนะเราจะล้างเครื่องกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการล้างเครื่องมือถือก่อนนะครับผมเพื่อให้หน่วยความจำเป็นปกตินะแต่มีคนเสนอวิธีมานะผมว่ามันสามารถใช้ได้แต่มันใช้ไม่ได้กับเครื่องผมนะเพราะผมลองแล้วนะฮะ หากเครื่องใครที่เจอปัญหาแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับผมเพราะผมก็เพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันให้เราทำการ flash ROM ผ่านตัวของ Mi Flash ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมส่วนคลิปก็มุมขวาบนเลยนะถ้าผมทำแล้วเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับผมแต่คลิปนี้น่าจะออกก่อนนะน่าจะยังไม่ได้ทำนะครับผม
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการ flash ROM ไปนะฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คดูในหน่วยความจำของเขาเรียกว่าอะไรใน micro SD ก่อนนะฮะโอเคก็ ROM เรายังอยู่เนาะถ้ายังอยู่เราก็จะทำการล้างพวก System Data อะไรแบบนี้ออกไปก่อนนะฮะ โอเคนะฮะโอเคกดล้างเลย ประมาณนี้ โอเคนะฮะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็ติดตั้งตัวของไฟล์ได้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้กดติดตั้งไปเลยนะฮะหลายคนสงสัยนะผมว่า ROM ตัวเนี้ยมันมีอะไรดีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวนี้จะมาลองให้ดูกันเลยนะฮะว่า ในตัว ROM นี้เนี่ยมันมีฟีเจอร์อะไรกันบ้างนะเดี๋ยวผมก็จะตัดภาพไปตอนที่เครื่องมันเปิดติดแล้วดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะฮะ
ตอนนี้ ROM MIUI Razer Phone จะได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะหน้าตาหน้า lock screen ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะ ด้านในก็ไม่ค่อยต่างจาก MIUI เวอร์ชันปกติเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลย นี่นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในด้านในของตัวเครื่องก่อนนะครับผม เนี่ยมันจะมีอาการเหมือนแบบว่าหน่วงๆเหมือน frame rate มันเยอะขึ้นนะครับผมแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้เยอะขึ้นหรอก มันทำให้แบบเหมือนเร็วขึ้นเองอ่ะ รู้สึกว่านี่มีอัตรา refresh rate ด้วยนะฮะมีให้ปรับเห็นปะ90 กับ 60 ใช่ไหม แต่ทำไม 60 มันดูกระตุกกว่าใช่ปะ ลองดูดีๆ60 มันดูเหมือนกระตุกกว่าใช่ปะจริงๆอ่ะมันต้องลื่นทั้งคู่เพราะว่าตัวของโทรศัพท์มือถือผมใช้อัดอยู่เนี่ยมันเป็น 60 เฟรมมันอัด 60 เฟรมใช่ปะ60 เฟรมมันก็ต้องนิ่งใช่ปะส่วน 90 เฟรมมันอัดไม่ถึงมันก็ต้องแสดงเป็น 60 เฟรมเหมือนกัน 90 เฟรมก็ต้องแสดงเป็น 60 เฟรม มันก็คือเท่ากันนะครับผมเดี๋ยวลองปรับเป็น 60 เฟรม มันก็ไม่ต่างกันอ่ะพูดตามตรงมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับแต่มันมีให้ปรับเป็น frame rate นะก็เป็น feature ของพวกที่แบบมันมี frame rate อะแต่มันดีตรงมีให้ปรับ DPI ในนี้เลยนะครับผมนี่ ตัวอุปกรณ์ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็เป็นสัญลักษณ์แบบ Razer Phone นะครับผมเป็นมือถือ gaming เลยนะฮะแบบนี้ แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลก็ใช้ไป16 กิกเลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะผมไม่รู้นะว่ามันเก็บอะไรไว้บ้างอะ แต่ถือว่าเยอะอยู่เลยอะ โอเคตรงนี้ก็แสดงสเปคต่างๆของมือถือนะครับผมก็เป็นรายชื่อนักพัฒนาอะไรแบบนี้นะฮะก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูทางฝั่งของฟีเจอร์อื่นๆบ้างนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะคุณสมบัติพิเศษมีอะไรเพิ่มมาไหม จากที่ผมไป survey ดูมาทั่วของ ROM ตัวนี้แล้วนะผมก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะผมนอกจากอัตรา refresh rate ให้ปรับนะครับผม คือจากที่มันแสดงผลเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนอันนี้จะกระตุกกว่าอันบนใช่ปะอันบนน่ะคือ60 เฟรมส่วนอันล่างเนี่ยคือ30 เฟรมนะครับผมแต่ตัว ROM อ่ะมันเขียนว่า90กับ60ใช่ปะ ถ้าผมปรับเป็นตัวนี้ มันก็ปกติอ่ะพูดตามตรง มันก็ปกติเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรนะฮะปกติเลย ส่วนถ้าหากว่าผมปรับเป็น90นะฮะเดี๋ยวดู90
90 นี่ก็ ปกติ ไม่ได้ว่าลื่นอะไรขึ้นมานะครับผมก็เป็นปกตินะฮะเพราะผมเราเคยลองจับมือถือที่เป็น 90 เฟรมมาจริงๆแล้วนะครับผมมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ ผมลองจับใน Realme 6 นะครับผมมันก็ลื่นกว่านี้เยอะนะครับผมอันนี้มันก็เป็น 60 เฟรมธรรมดานะฮะ ไม่ได้มากไปกว่า 60 ด้วยนะครับผมแต่มันมีวิธีที่จะเพิ่ม frame rate นะครับผมให้ไปอยู่ที่ 69 เฟรมนะฮะรู้สึกว่าตัวของ Redmi Note 8 เนี่ยฮาร์ดแวร์ทำมารองรับด้วยนะครับผมคือมันสามารถปรับได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงกันนะครับผมในวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันมากนะผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับทุกคน